เจ้าจอร์ดบานดอกไม้เลยดูสิ จริงๆแซงไก่ตัดจะง่ายมากเลย สวัสดีเพื่อนๆนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กันในป่าเห็ดอีกแล้วค่ะ วันนี้เข้ามาดูเห็ด trattkantarell ว่ามันโตหรือยัง ที่เราดูไว้เดินเข้ามาลึกน้อยก็ไม่เจอเลยค่ะ จะบอกว่าแถบนี้ดงเห็ด trattkantarell เลยค่ะ จะมีแบบว่า นี่มันขึ้นกับหญ้ามอดมันก็จะโตค่ะ จะมีแบบว่ากำลังเกิด มีกำลังเกิดแล้วก็แบบว่าเริ่มโตแล้วก็มี จะบอกว่าเยอะมากค่ะเพื่อนๆ ดู ถ้าเกิดกับหญ้ามอดค่ามันจะยาวค่ะ แต่เราจะเลือกเก็บที่ดอกใหญ่ๆเนาะ ถ้าดอกเล็กๆเราจะเอาไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยกลับอีกสัก2 อาทิตย์ เดี๋ยวค่อยกลับมาเก็บอีกทีค่ะ เพียบเลย เมื่อคืนฝนมันตกค่ะ ก็เลยช่วยชีวิตน้องเห็ดไว้ ไม่งั้นละแห้งแก๊กเลย จริงๆแซงแต่ตัดง่ายค่ะ เพราะแต่ว่าไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา สวยอยู่นะคะ เดี๋ยวค่อยไปตัดขาที่บ้านอีกรอบนึง เล็กๆแบบนี้ยังไม่เอาเนาะ เลือกเอาแต่ดอกใหญ่ๆค่ะ แบบนี้ยังเล็กอยู่ ยังไม่เอาดีกว่า เลือกเอาที่ เพราะว่าเล็กๆขนาดนี้เอาไปทำกับข้าว หดเหลือนิดเดียวค่ะ นี่ ถ้าโตขนาดนี้โอเคอยู่ เขาเกิดกับหญ้ามอดแบบนี้มันก็จะชุ่มชื่น จะได้น้ำดีหน่อย ปลานี่เห็ดผึ้ง เห็ดก็เยอะนะคะ เห็ดเหลืองก็พอมีปลาปลาย คือต้องเดินดีๆค่ะ กลัวเหยียบดอกเล็กๆ มองไม่เห็นแล้วเหยียบซะ โอเคอยู่นี่ เห็ดดำนี้ ปีก่อนคือบ่ได้กลับบ้านมา2 ปีด้วยสถานการณ์โควิด ก็เลยถ้ากลับมันต้องไปกักตัว14 วัน แล้ววัน holiday เฮามันยังบ่เยอะ ถ้าปีหน้าก็วัน holiday เราก็ประมาณ2 เดือน ก็จะได้ไปยาวหน่อย ปีที่แล้วเอากลับปีก่อนนู้นเอาไปฝาก ญาติๆแล้วก็ไปฝากแม่บ้านที่อยู่เมืองไทยด้วย เพิ่น เอาไปแกง พี่ปั่นเป็นแม่บ้านทำความสะอาดโรงแรมอะเนาะ แกก็ เอาไปแกงใส่หน่อไม้ ใส่ปลาร้าใส่อย่างของแกเนาะ ดอกไม่ค่อยโตเต็มที่เลยค่ะเพื่อนๆรออีกหน่อยดีกว่ามั้งเนี่ย อย่างบ่เก็บดีกว่าค่ะ เล็กเกินไป เก็บแต่ดอกที่เริ่มโตๆเนาะ เหยียบไปมั่งแล้วหรือเปล่า คือเนี่ยค่ะเพื่อนๆให้ดูตรงที่มัน แบบเนี้ย ที่มันดำๆแบบนี้คือเกิดจากการที่มันบ่ได้น้ำคือฝนมันหยุดตกมานาน มันก็เลยจะแห้งจะตาย พอเมื่อคืนฝนตกมันก็เลยชื้นขึ้นมาค่ะ โอ้ยดูจุ้มนี้ เจ้าจอดบานดอกไม้เลยดูสิ จริงๆไส้ไก่ตัดจะง่ายมากเลย เอาไง สีมันออกแบบจะออกน้ำตาลแบบนี้เพราะว่ามันแห้งค่ะ ใช้มีดตัดเลยดูสิ โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ เห็ดแต่ถ้ามันเกิดตรงใดมันก็จะเกิดที่เดิมทุกปีนะคะเห็ด จะบอกว่าเล็กๆเพียบเลยค่ะ อุ๊ย แบบอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเล็กจัดอย่างบ่เอาเนาะ เอารออีกจักหน่อยก่อน วันนี้จะเลือกแต่ดอกใหญ่ๆ ไปก่อนแล้วกันนะคะ นี่ ดอกอย่างนี้โอเคหน่อย ดีหน่อย จากที่สังเกตดูนะคะ เก็บเห็ดแตรขาสีส้มที่ว่าเลือดกูทรัมเปสวาม เขาบ่ค่อยเกิดเป็นกระจุ่มค่ะ มันก็เกิดเป็นดอกเดียวๆ แต่ว่าเขาเกิดในปริมาณที่เยอะ แต่เห็ด trattkantarell ตัวนี้คือบางทีเขาเกิดเป็นจุ้มเลย ต่างกัน เล็กจัดแบบนี้บ่เอาดีกว่า ไปทำกับข้าวเหลืออยู่จึ๋งเดียว พอมันยุบแล้วเหลืออยู่จึ๋งนึง โห เยอะมาก ดูครับเพื่อน เพียบเลยเล็กๆ ดู เลือกเอาแต่ดอกใหญ่ๆเลยดีกว่า เล็กจัดไม่เอาดีกว่าเนาะ ต่อตรงนี้อีกหน่อยนึง ดอกใหญ่ๆผ้าที่ซองเพื่อนๆเห็นอยู่มั้งเนาะ นี่ ดอกใหญ่โอเคอยู่ จ้ะ ตะกี้เกือบจะมองไม่เห็นแล้วมันอยู่ใต้หญ้าค่ะ หญ้าอะไรเหมือนหญ้าคาบ้านเราเนาะ ถ้าดอกใหญ่ขนาดนี้โอเคหน่อย เดี๋ยวค่ะ ดอกเล็กๆจัดไปทำกับข้าวแล้วเหลือนิดเดียว แบบนี้เล็กๆเพียบเลยดูเพื่อนๆเพียบเลยเล็กๆรออีก2 อาทิตย์ค่ะ ใหญ่มา มันจะโตขึ้นกว่านี้ประมาณ2 อาทิตย์ เหยียบน้องเห็ดไปมั่งแล้วหรือเปล่าเนี่ย บางทีสีมันเป็นสีน้ำตาลเนาะบางทีมองไม่เห็น <laughs> ยิ่งเล็กๆยิ่งมองไม่ยากเห็นเลย คือมันเดินบ่ถนัดค่ะเพื่อนๆเพราะว่ามันต้องระวัง เห็ด เล็กๆ คือแบบนี้ค่ะมันขาดน้ำก่อนหน้านี้ ฝนตกช่วยชีวิตไว้หน่อยนึง โอเคอยู่กลุ่มนี้ ได้อยู่ แบบนี้เล็ก ใหญ่กว่าหัวไม่ขีดหน่อยเดียว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องแอ๋วศรีสวีเดนด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ